Damage ยี่สิบเอ็ด นะฮะ โอเค ขอ Infinaut Infinaut แล้วผมจะชนะ Red Hulk ก็ได้ ไอ้เหี้ยมจูบิลี่ <laughs> ควายเอ้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี Dj KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B-Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือหนึ่งมือสองของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึงประมาณ สองพัน ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า อ่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap นะฮะ โอเคทุกคนวันละ deck คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Ham Dracula Hammer ทุกคน ก็คือจะมีตัวเอกเป็นตัว Dracula แต่เจ้า Dracula โอกาสใช้ไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน deck นี้นะฮะ deck นี้หลักๆก็จะเป็นการเล่น Damage จากพวก Thor Beta Ray แล้วก็เมียทอตรงนี้ แล้วก็ turn สุดท้ายก็แล้วแต่สถานการณ์ทุกคน แต่ถ้าเกิด turn สุด turn สุดท้าย Damage ที่สูงที่สุดที่จะทำได้ก็คือ turn สาม Thor turn สี่ Beta Ray turn ห้าเมียทอ turn ที่ หก ลงหลอกจอพร้อมกับพวกบรรดาค้อนทั้งหลายนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่สามารถเล่นแนวนั้นได้เพื่อนๆก็ตามสถานการณ์กันเลยเนาะ ส่วนตัวพวกนี้ทั้งหมดเอามาแค่ป่วน เอามาแค่ตัดทำลาย deck ทำลาย card บนมือเขาแค่นั้นเองนะฮะ นอกนั้นตัวใหญ่ๆพวกนี้ จริงๆผมใส่มาเพื่อลุง Dracula ตัวนี้ทุกคนแต่โอกาสใช้มันได้น้อยนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมือเน่าจริงๆ เพื่อนๆสามารถทำเป็นลง Dracula ตรงนี้ได้ทุกคน turn สี่ Dracula turn ห้า อะไรก็ได้ แล้วก็ turn หก เพื่อนๆลง drop ใหญ่ๆสักตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว Dracula มันจะเอา cost มาพลังโจมตี drop ใหญ่ๆมาอีกทีนึงแค่นั้นเองประมาณอย่างนี้นะฮะอ่ารูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้ พยายามปูบอร์ดให้เป็นทอกับ Beta Ray คนละเลนนะทุกคนมันจะได้มี damage ประมาณนึง แล้วก็ทำบอร์ดให้ว่างๆ อย่างน้อยๆ สาม ช่องเพื่อที่ว่าหลอกจอมันจะได้ swap card อย่างน้อยๆ สองใบ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำสี่ช่องได้ทำเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบ play game กันนะฮะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน Dracula Hammer deck นี้บอกไว้เลยว่าเก่งพอสมควรเพียงแต่ว่า Dracula ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดได้ใช้ทีนึงบอกไว้เลยว่าอ้วนนะฮะ อย่างเช่นว่ามันเป็นลง Infinaut มาพวกนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนกับ drop สี่โจมตี ยี่สิบ ประมาณอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญขู่อีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะฮะ โอเค ผมมีเจ้า Dracula มี Beta Ray แล้วก็ Thor แล้วก็ Odin นะฮะ deck Dracula Hammer ตัวนี้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูทุกคนว่ามันโหดกันขนาดไหนนะ การที่จะเล่น Dracula เพื่อนๆก็ต้องดู card บนมือเพื่อนๆด้วยนะว่ามี damage หนักๆหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเรามีเจ้าทอ เรามีเจ้า Beta Ray แล้วก็มีเจ้าเจนที่เจนฟอสเตอร์ เราก็ไม่ต้องลงอะไรนะฮะ เราก็เล่นตาม curve ไปเลยก็คือ turn สามทอ turn สี่ Beta Ray turn ห้าแล้วเจนที่ฟอสแล้วก็ turn ที่หกก็ลงโอดีนคู่กับพวกค้อนอะไรพวกนี้นะใน turn ที่ ห้า card ทั้งหมดต้องลงตรงนี้ ฝั่งนู้นมี Agent โคโลสันเนาะแล้วก็มีเจ้ามาเจก card ยี่สิบเอ็ด ใบเขาเล่นอาริเชมทุกคน เขาเล่น deck อาริเชมนะ โอเค เออดีเหมือนกันถ้าเขาเล่นอาริเชมนะฮะ แล้วผมก็จะลงเจ้าเบต้าเร turn หน้าก็น่าจะลงเอ่อเมียทอนะฮะ เพื่อที่จะดึง card cost mana ศูนย์ขึ้นมือมาก่อนเนาะฝั่งนู้นลงจีนเกรโอเคทุกคนผม snap เลยก็แล้วกันนะฮะ ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะ ถ้าผมใช้เมียทอตอนนี้ ผมจะได้ card swap card วับกับ card เอ่อคอนแล้วว่าแล้วก็ช่องบนมือของผมก็จะเต็มใช่ป่ะ อืมอ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรครับผมมาของเขาลงเป็น card คลอแล้วก็ไอซ์แมนนะฮะ ไอเฮียมโดนค้อนเอวินโอเคไม่เป็นไรครับผมมานี่อ๋อตรงนี้มันบังคับลงนี่เองเนาะอ่ะโอเคงั้นผมลงตรงนี้ไว้ขู่เขาแล้วกันฮะ เจ้าเรดฮักโอ้แต่จริงๆเสียดาย damage ทุกคนไม่เอาดีกว่า เพราะว่ายังไงซะ damage ของผมมันก็เยอะอยู่แล้วนะฮะ ฝั่งตรงนี้มันมีทั้งทอมันมีทั้งเบต้าเรย์ใช่ป่ะ มันเยอะอยู่แล้วนะ Nyx Fury
Squad's still a little light.
โอเค กูดเลยมา ช่องที่หนึ่งผมชนะเขาแล้วนะ ด้วยความที่ว่าผมมีของดีเยอะ ตอนนี้ cost mana เจ็ด ผมจะลง Dracula ตรงนี้ ไม่เอามันน้อยไปนะ โอเค ทุกคนมันคงจะได้แค่นี้นะ ก็คือเอาเจ้าค้อนโยเนียมาตรงนี้ แล้วก็เอาหลอกจอลงมาตรงนี้ อ่ะโอเค ประมาณอย่างนี้นะฮะ buff ขึ้นมาแล้วมันอาจจะดึงเจ้าแมกนีโตลงมาได้ โอเค ตามนี้ทุกคน สางสีเตะกูกระเด็นเลยนะฮะ เรียบร้อยหนึ่งต่อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบต้าเรย์เนาะ damage ตรงกลางเขาคือ สิบแปด นะฮะ ผมคิดว่าผมน่าจะชนะเขาได้ทุกคน โอเค ของผม สิบสาม ขอแค่ใบเดียว แมกนีโต โอกาสโดน หนึ่งในสามนะฮะ เออ จูบิลี่ก็ได้ ไอเฮียม สไปดี้แฮม ไอเวน เฮียมจริง ฮ่า ดวงดีจริงๆ โอกาส ผมมีโอกาสดึงตั้งสองรอบ ดึงจากหลอกจอหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงจากจูบิลี่อีกหนึ่งครั้งยังได้ สไปดี้แฮม ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ทุกคนไปดูเกมต่อไปกัน บ้าบอจริงๆนะฮะ เขาเรียกว่า <laughs> มารัวๆนะฮะ บ้าเอ้ย โอเค มีโอดีน มีเรดฮัก มีจูบิลี่ แล้วก็สไปดี้แฮมนะฮะ ผมจะลงสไปดี้แฮมก่อนเลยนะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ฟาด card บนมือเขา โอเค โกสไปดี้เนาะ ฝั่งนู้นน่าจะเล่น Moving Deck นะฮะ เขาอาจจะแค่มาทำ quest Moving อะไรพวกนี้นะฮะ Dracula Hammer เราจะไม่ได้สามารถเล่น Dracula ได้เสมอนะทุกคน นอกเสียจากว่าตอนนั้นในมือของทุกคนอ่ะ มันมีแต่พวกตัวใหญ่ๆแบบ Red Hulk Magneto แล้วก็ Infinite อะไรพวกนี้นะฮะ Dagger โอเค เนี่ยกรณีที่ว่าเราไม่สามารถลงพวกทอได้ตั้งแต่ turn ที่สามอย่างนี้เราก็ต้องลุ้นกับพวก Dracula แล้วล่ะทุกคน ผมจะเอาจูบิลี่ลงมาก่อนนะฮะ Sunspot กับ Hulkbuster นะฮะ ฝั่งนู้นเขาอาจจะแค่มาทำ quest โอเค so good รอบนี้ผมน่าจะได้เล่น Dracula แล้วล่ะ อุ๊ย แต่ถ้าเกิดทอมัน แต่ถ้าเกิดหลอกจอมันขึ้นมาอย่างนี้อาจจะไม่ได้เล่น Dracula นะทุกคน เพราะว่าถ้าได้เล่นหลอกจอมันจะทรงพลังกว่าเยอะเลย you see เพราะว่ามันสามารถ swap ได้เรื่อยๆเลย ผมจะมา swap หลอกจอกับพวกค้อนทอพวกนี้นะฮะ อืม เดี๋ยวดูตามสถานการณ์แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็เป็น card Cloak Iron Fist card บนมือเขาเหลือแค่ใบเดียวน่าจะเป็นเฮลดัมนะฮะเฮลดัม Infinite อืมฮึ ถ้าผมลงเจ้า Dracula ตรงนี้ มันมันลง Dracula ไม่ได้ทุกคนผมต้องลงหลอกจอนะฮะ เพราะว่าหลอกจอมันมีโอกาส swap พวกแมกนีโตมันมีโอกาส swap พวกเบต้าเรย์พวกนี้ขึ้นมามันคุ้มกว่านะฮะ อ่ะโอเคตามนั้นนะ ดูจากรูปแบบ play game แล้วมันคุ้มกว่า ฝั่งเขาน่าจะลงเฮลดัมมาแหละทุกคน ไม่น่าจะมีตัวอื่นนะฮะ โอเค ดึงวอลเจอร์มาแล้วหนึ่งตัวนะฮะ เท่านี้ช่องโมโจเวอร์ของผมก็น่าจะชนะเขาแล้วนะฮะ อีกตัวหนึ่งลงเบต้าเรย์มาดิ เบต้าเรย์ วับส์อีเวนเอ้ย บีส ฟาลคอนนะฮะ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นเฮลดัม ซึ่ง damage ผมน่าจะชนะเขาหนึ่งแต้มนะ เรียบร้อยครับผม Dracula Hammer นะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องใช้ Dracula เสมอ เจ้านี่มันเป็นเอ่อ Win Condition แอบนั่นเองนะฮะ ถ้าเราสามารถเล่น สอง ค้อน แล้วก็หลอกจอแล้วก็เจ๊เจนตี้ฟอสเตอร์ทอตรงนี้ได้เล่นก่อนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเล่นไม่ได้แล้วมีแต่ card บนมือใหญ่ๆ อย่างนี้เราก็ต้องไปลุ้น damage เพิ่มเติมจาก Dracula คุงนะฮะ อ่ะไปดูกันอีกสักเกมเนาะ มี Red Hulk Infinite แล้วก็ Dracula นะฮะ เริ่มต้นผมก็ได้ card drop หนึ่งมา Spidey Ham ทุกคน Magneto ด้วย โอเค กูดทุบมันเลยนะ รอบนี้มีแนวโน้มจะได้ใช้ เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ card อะไรผมลืมดู ไอ้เหี้ยมผมกำลังส่งสายตาให้ Infinite นะฮะ ได้หลอกจอมา โอเค รอบนี้อาจจะได้เล่นเจ้า Dracula แล้วก็อาจจะเป็น Red Hulk สักตัวหรือไม่ก็เจ้า Magneto อะไรพวกนี้นะ ฝั่งนู้นเขามีแต่ตัวเล็กๆเนาะอาจจะเล่นเจ้า Meta Deck พวกนั้นนะ ฮอคอาย สวาเป็นอะไร สวาเป็นซีซ่านะฮะ โอ้โห แอดแมน โอ้โห แม่งเขามารัวๆเลยว่ะ ผมจะลงจูบิลี่นะฮะ จูบิลี่จะดึง card อะไรมาเดี๋ยวก็รู้นะฮะ แล้วก็ลงวาร์ปเข้าไป trade ขึ้นมาอีกนิดนึงด้วย แล้วก็ turn หน้าผมถ้าไม่มีอะไรผมจะลง Dracula นะฮะ คาซ่า โอเค โอดีน ไอเวนเอ้ย ไม่ได้ใช้
Worthy.
อืม ไอ้นี่มันก็ทุบซ้ำนะ เจนตี้ ไม่มีของ ไอ้เหี้ยม เบต้าเรย์เพิ่งจะมานะฮะ บ้าเอ้ย ทำไมรู้สึกถึงความติดติดขัดขัด อ่ะ ผมจะลง dracula นะทุกคน น่าจะแพ้นะรอบนี้ เพราะว่าผมไม่สามารถลงช่องนี้ได้แล้วนะ ตรงกลางผมอาจจะชนะถ้าผมมีค้อน แล้วก็เดี๋ยว turn ต่อไป turn สุดท้ายผมน่าจะลงแมกนีโต้นะ ดึงไอ้พวกนี้มาให้หมดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยว dracula ของผมเขาจะปาด เขาจะปาดอินฟินอต ฝันไว้ก่อนนะฮะ ฝั่งนู้นการ์ดใน deck เหลือแค่หนึ่งใบ แม่งเอ้ย แทบจะเรียกว่าการันตีแล้วว่าได้เล่นทั้ง deck นะฮะ แดสเลอร์นะฮะ โอเค อ่ะ ผมจะดึงตัวนี้มา แล้วก็ สอง สี่ ห้า มี มีการ์ดบนมือ ห้า ใบตอนนี้ เดี๋ยว จะมีโอกาสได้ damage หลักสิบมาประมาณ สองในห้า นะฮะ จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันทุกคน ชาน่าเนาะ โอเค สรุปคือดึงไม่ได้แล้วว่ะ damage ยี่สิบเอ็ด นะ
We are the future.
โอเค ขอ อินฟินอต อินฟินอต แล้วผมจะชนะ เรดฮักก็ได้ ไอ้เฮียมจูบิลี่ <laughs> ควายเอ้ย ฮ่า แม่งเอ้ย บ้าบอ นะทุกคนหงุดหงิดขออีกเกมหนึ่ง นะ Dracula Hammer ทำไมเองดึงแต่ของบ้าๆมานะฮะ โถเอ้ย อีกสักเกมขออีกเกมหนึ่งหงุดหงิดนะฮะ มีจูบิลี่ เอ่อ เจนตี้ ฟอสเตอร์ทอ แมกนีโต แล้วก็เบต้าเรย์เนาะ แม่งยังไม่ได้ใช้ dracula เลยทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกนะ โอกาสใช้มันก็คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เอาไม่ทุยต่ำเกิน เอาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ใช้แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นว่าจะโดนการ์ดใบไหนแบบเกมเมื่อกี้ ไอเวนดึงจูบิลี่ไป โถเอ้ย อุ้ยได้ซินิสเตอร์ลอนดอนมาน่าสนใจนะฮะ โอ้ น่าสนใจทุกคน เดี๋ยวผมจะลงเบต้าเรย์ตรงนี้นะฮะ card เวฟว่ะ card เวฟว่ะ กูลงอินฟินอตก่อนเลยครับผม ขอลงอินฟินอตก่อนเลยครับตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้การ์ดใบแรกจะสลับพื้นที่ใช่ป่ะ สไปเดอร์แมนนะ
Hello, can you understand me?
โอเค เขาน่าจะเล่นพวก ตอนนี้เป็น turn ที่ห้าแล้วอะ ตอนนี้ผมมีแต่ตัวใหญ่ๆไงแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเจ้าจูบิลี่ลงมาตรงนี้ เอาวับไปให้เขาก่อน จูบิลี่ลงมาตรงนี้แล้วก็ เอาสไปดี้แฮมลงมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนแรกกะจะเล่นเจ้าเบต้าเรย์พวกนี้นะฮะ น่าจะไม่ทันละ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะลง Dracula ตรง Sinister London นะ ถ้าไม่ได้โอดีนนะฮะ Red Hulk so good Odin good
Are ye worthy?
so good เลยทุกคน
Mjolnir!
Junior ตอนนี้ Dracula ของผมการันตี damage ละ damage ของ Dracula ของผมต่ำสุดคือ หก นะฮะ แล้วยิ่ง Spidey Ham มันทุบ เจ้าเฮลดัมไปเมื่อกี้ก็จบครับผม เขาไม่สามารถ moving ได้แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาน่าจะกดยอมแพ้เปล่าวะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้ย ทอผม ไอเวน บังอาจนัก ไอ้บ้าเอ้ย โอเค เอ่อ Dracula ของผมมีโจมตีสูงสุดก็คือ สิบสองถึงสี่นะฮะ สี่ถึงสิบสอง แต่ ก็ชนะแล้วไงทุกคน เออ เพราะว่าชนะเพราะว่าเจ้า Spidey Ham มันไปทุบเจ้าเฮลดัมตัวนั้นนั่นเองนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ Dracula Hammer เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ คลิปนี้ ไม่ได้ใช้ Dracula แบบเป็น เอ็ม วี พี ให้เพื่อนๆดูเลย เพราะว่ามันเป็น Damage แอบนั่นเองนะฮะ หลักๆก็คือพวกทอเอ่อเบต้าเรย์แล้วก็เมียทอแล้วก็ buff ด้วยโอดีนหรือไม่ก็เป็นพวกตัวใหญ่ๆตัวอื่นพวกนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิด turn สุดท้ายเพื่อนๆมีหลอกจอก็ลงเลยทุกคน หลอกจอมันสามารถ swap ตัวใหญ่ๆออกมาได้มากกว่า มีโอกาสชนะสูงกว่านะฮะ